ผู้ชายอีกคนนึงไปโวยวายกับตำรวจเหมือนกันบอกคุณตำรวจช่วยผมหน่อย
ว่า
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ของผมมาดีๆมีโจรเนี่ยมันดักอยู่ข้างหน้าแล้วมันก็ถีบมอเตอร์ไซค์ผมลงข้างทาง
อืม ค่ะ
กระชากสร้อยผมไปด้วย
โอ้ตอนนี้สร้อยแพงด้วยไง
ตอนนี้เนี่ยสร้อยทองมันมีราคาเพราะฉะนั้นตำรวจสภ.เมืองจันทร์บอก เราปล่อยไว้ไม่ได้คนร้ายมันชุกชุมเหลือเกินสุดท้ายมาช่วยกันตรวจสอบนะครับจุดนี้ก็คือถนนเส้นป่าช้าผีแขกวัดบ้านขอมที่อำเภอเมืองจันทบุรีคนที่ไปแจ้งความกับตำรวจชื่อว่านายเข็มชาตินะครับ ตอนที่นี่ให้ดูเห็นไหมเห็นคอผมไหมมีร่องรอยไหมมันกระชากไปมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยก็ตกอยู่ข้างทางนี่
โอ
คนร้ายแม่
้
มันกะว่าจะแบบไม่ให้ผมไปแจ้งความได้หรือถีบมอเตอร์ไซค์ลงมาตรงนี้นี่แล้วถามว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนไหนผมทำงานเสร็จแล้วกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเนี่ยมาเจอคนร้ายเอาซะก่อนเพราะฉะนั้นสรุปว่าคนร้ายได้ทอง1 บาทที่คอไปนะครับทีนี้ตำรวจเนี่ย ปรากฏจากที่เกิดเหตุก็อ้างอย่างนี้พ่อหนุ่มเรามาคุยกันต่อที่โรงพักนะเนื่องจากว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม เจ้าตัวเนี่ยให้ข้อมูลกับตำรวจบนโรงพักให้ไปให้มาตำรวจบอกเล่าใหม่ดิเล่าไม่ตรงอ่ะ
อืม
เอาเล่าไม่ตรงเอาเล่าใหม่สิเอาเล่าไม่เหมือนพอเล่าไม่เหมือนปุ๊บตำรวจบอกอันนี้โกหกใช่ไหม โกหกใช่ปะ
เอา
ยอมรับว่าแจ้งความเท็จ
เอาจริงเหรอคะเขาโกหกหมดเลยเหรอคะ
กุเรื่องขึ้นมาหมดเลยถามว่าทำไมต้องกุเรื่อง
อืม
คุณผู้ชมฟังนะ เจ้าตัววางแผนหลอกว่าถูกกระชากสร้อยเพราะตัวเองติดพนันออนไลน์
นั่น
แล้วเอาทองไปจำนำที่ร้านจำนำไว้ 40,000 กว่าบาท
อื
แล้วเอาเงิน
ม
40,000 นี่ร้านทองที่ไปจำนำแล้วเอาเงิน 40,000 กว่าบาทนี้ไปทำอะไรก็ไปเล่นพนันออนไลน์ไงครับแหมจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรล่ะชีวิตผมติดแต่พนันออนไลน์เสียหมดเหลือเงินอยู่ 7,000 เหลือ
อ่า
7,000 แล้วไงต่อกลัวเมียด่า
ว่าแล้วมันต้องจบแบบนี้
กลัวเมียด่าแต่ไม่กลัวตำรวจสุดท้ายก็เลยกุเรื่องขึ้นมาครับ
มีทองก็เลยจะเอาทองไปขายเล่นการพนันครับ แล้วพอดีมันเสียก็เลย
อ๋อ
โกหกเมียว่า ทองหายพอเสร็จปั๊บ
อืม
ก็เรียกพลเมืองดีเขาก็
อืม
จะให้เขา ยกรถขึ้นจากฝั่งให้ แต่เขาให้โทร191ก็เลยเป็นเรื่องครับ
อืม อ่า อ๋อ คือตั้งใจจะไปโกหกเมีย
ครับผม
แล้วเล่นหมดไปเท่าไหร่
40,000ครับ
40,000
ครับ
แล้วสร้อยเอาไปจำไว้เท่าไหร่
47,000ครับ
เหนื่อยใจเนาะ
ถ้าเราเป็นเมียนะ <laughs> ซึ่งเราก็ไม่ได้เป็นไง
อันเนี้ยถ้าเราเป็นเมียอาจจะในมุมผู้หญิงนะโกรธหนักเป็นสองต่อเลย
เพราะ
โอ้โฮ ทั้งเกิดว่ามีคดีความต้องขึ้นโรงพักเสร็จไหนต้องประกันตัวอีกใช่ไหมคะ แล้วยังมาโกหกเอาทองไปขายอีกนะ ที่สำคัญคือเนียนมากนะ ชอบที่สุดคือไอ้ตอนคว่ำมอเตอร์ไซค์ทำซะเนียนเลย
นี่เห็นป่ะ
<chuckles>
แต่ความลับมันไม่มีในโลก
เออ
เพราะฉะนั้นอย่าล้อเล่นกับหนึ่งอย่าล้อเล่นกับระบบเมียสองอย่าล้อเล่นกับระบบตำรวจ
ค่ะ ไม่ได้เลย
และสามอย่าไปเล่นเลยนะครับพนันออนไลน์ไม่ได้เลยคุณผู้ชมสุดท้ายเห็นไหมครับ คือตำรวจเนี่ยดำเนินคดีข้อหาแจ้งความเท็จ
ค่ะ
คือถ้าได้กลับบ้านเนี่ยต้องไปขึ้นศาลกับเมียต่อนะ
ก็เมียก็ต้องมาประกันไหมล่ะ เสียเงินเสียทองอีกอะ
เนี่ยแล้วเมียแล้วมาการมาแก้ตัวกับเมียเนี่ยไม่ง่ายเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าหาทำตั้งแต่ต้นนะ
ไม่ง่ายเลยค่ะ ไม่รู้แอดมิดหรือยังนะออกจาก <laughs> คุยกันดีๆนะ
<laughs> ขอให้คุยกันดีๆ
อย่าใช้ความรุนแรงนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News